สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ ในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ความรักชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไร การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะ ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว หรือดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปพร้อมกันนะจ๊ะ ความรักชาวราศีมิถุน นะคะ ความรักชาวราศีมิถุนตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ ที่เปิดออกมานะคะ มีไพ่2ถ้วย เป็นเมนหลักเมนกลางหลัก The Fool นะคะ แล้วก็7ดาบ7ไม้เท้านะคะ Nine of Swords นะคะ อัศวินดาบ ไพ่ความรักมิถุนนะคะ ช่วงนี้เนาะมีไพ่ถ้วยเข้ามานะคะ ก็ความจริงใจนะคะ จริงจัง เนาะความรักนะคะ The Fool แล้วก็ Nine of อัศวินดาบ ก็มีบ้างนะกับหลายเรื่องหลายราวที่เข้ามานะ ในความสัมพันธ์อาจจะเหนื่อยหนักพอสมควร นะคะ เหนื่อยหนักพอสมควรกับเรื่องราว The Fool นะ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อาจจะหลั่นล้าก็ได้ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ซีเรียสเครียดก็ได้ ความสัมพันธ์คุณมันมากมาย แต่คุณมีความจริงใจให้กันและกัน ความสัมพันธ์คุณอาจจะเจออุปสรรคนะคะ แล้วก็สรุปแล้วคุณอาจ จะทุ่มเทกับตรงนี้แหละ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามารู้สึกเหนื่อยมันกันพอสมควรนะ มิถุนนะคะ แต่คุณก็สรุปได้ว่านะ ความจริงใจของคนสองคนสามารถทำให้คุณกลับมามีความรักที่ดีต่อกันได้ แน่นอนอาจจะมีปัญหากันอยู่นะช่วงนี้นะ ราชินีไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าแล้วก็ไพ่ Emperor เนี่ย มันมีความรู้สึกความ เข้มแข็งของต่างคนต่างมี ความคิดมานะทิฐิ นะคะ ที่ต่างคนต่างอาจจะมี อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากมายนัก อีกคนอาจจะซีเรียสเครียด ความสัมพันธ์คุณก็เลยอยู่ในช่วงที่ นะคะ บางท่านอาจจะเก็บเงียบมุมอยู่ในมุมของตัวเอง บางท่านอาจจะรอคนที่แสนไกลนะคะ อาจจะเป็นแฟนรอการกลับมาต่างประเทศต่างแดนต่างแดนไกล เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างรอการรอคอย เรื่องราวมากมายนะกำลังหมุนเวียนอยู่ณตอนนี้นะคะ มีไพ่ The Sun มีไพ่ The World มีไพ่สามไม้เท้าการรอคอย หรือว่ากำลังพบคุยอยู่หลายสิ่งหลายอย่างนะ ต่างคนต่างอดทนในการที่จะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปด้วยกัน แต่ว่านะบางคนก็อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันบ้าง บางคนอาจจะมีความรู้สึกที่ ไม่ซีเรียสอะไร แต่อีกคนอาจจะอย่างที่ว่านะคะ ก็อาจจะซีเรียสกับบางเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างปัญหามีไพ่เจ็ดไม้เท้า คือไพ่ของผลสรุปออกมา คุณสองคนอาจจะมีเรื่องมีปัญหาเป็นไพ่หกดาบ แต่กำลังเจรจาพูดคุยกันอยู่นะตอนนี้เนาะ ชาวมิถุนกำลังพูดคุยกันอยู่นะตอนนี้ก็มีเกณฑ์ว่าคุณนะคะ จะมีเกณฑ์กลับมาคุยคบกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ช่วงเวลานี้คุณกำลังรอเวลาอยู่เท่านั้นเอง จริงๆแล้วคุณยังมีความจริงใจให้กันและกันอยู่ ไพ่ Emperor ไพ่ของอีโก้หรือพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ ต่างคนต่างมีจุดยืนก็ได้ สี่ดาบนะคะกำลังนิ่งๆกำลัง ยังไม่ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังนิ่งๆ อาจจะยังถ้ามีปัญหากันอยู่ณตอนนี้ก็ต่างคนต่างรอเวลา ยังไม่มีการคืบหน้า แต่บางท่านนะคะ อยู่ไกลแสนไกลก็คิดถึงกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะอุปสรรคของความห่างไกลนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีพลังงานที่ยังอยากติดต่อสื่อสารคุยกันอยู่ นะสำหรับความรักที่กำลังมีปัญหาหรือว่าความไม่เข้าใจนะคะ หรือต่างคนต่างเงียบปันไป แต่มีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมาได้อยู่ เพราะมีไพ่ The Sun และไพ่ The World นะคะไพ่ของแต่เพียงแต่อยู่คนละมุมเท่านั้น หรือว่ากำลังมี อยู่ในที่ของตัวเองที่กำลังตัดสินคิดอยู่ว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร หรือจะไปต่อดีหรือจะนะหรือจะไปต่อดีหรือจะหยุดเพียงแค่นี้ แต่ว่าคุณยังมีความรักความจริงใจให้กันอยู่ แม่หมอจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ กับความสัมพันธ์ของมิถุนที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ ที่กำลังปัญหาเข้ามานะ แต่ก็ยังมีความจริงใจให้กันอยู่หรือว่าเงียบหายไป เขาคนนั้นคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะคะ จริงๆมิถุนอาจจะคิดว่าเขาอาจจะมีคนอื่นไปแล้ว แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่เขาเงียบเหมือนกัน เราก็เงียบเหมือนกัน แต่เราค่อนข้างที่จะคิดเยอะมากไปหน่อยนึง แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นตัวเองว่าเขาอาจจะถูกแล้วจริงๆนะคะ คราวนี้เรามาดูหน้าไพ่ ไพ่ชุดแรกไปแล้วนะคะไพ่ชุดแรกเป็นคนที่เข้ามาคุยกับชาวราศีมิถุน อาจจะหรือกำลังคิดอยู่นะตอนนี้นะกำลังคนที่เรากำลังคิดถึงเขาตอนนี้นะคะว่าเขาคิดอย่างไรกับเรา ส่วนด้านล่างเป็นไพ่ของเราเองเลยนะคะของชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนแน่นอนนะอาจจะ หรือบางท่านอาจจะมีปัญหากันจริงๆนะคะเกิดปัญหาเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น นะทำให้ ความไม่ชัดเจนหรือมีเรื่องราวที่มาทำให้คุณสองคนมีปัญหากันนั่นแหละ นะคะทั้งๆที่คุณก็มีความจริงใจให้กันและกันช่วยเหลือกันในความรักที่ดีต่อกันแต่กลายเป็นว่าต้องมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเพื่อพิสูจน์ความรักของคุณ ไพ่ Strength ไพ่10ไพ่ Strength นะคะแล้วก็ไพ่10 10ถ้วยนะคะอัศวินไม้เท้าอัศวินดาบนะแล้วก็ไพ่ Empress แล้วก็ The Star The Tower นั่นแน่นอนนะคะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าชาวมิถุนบางท่านอาจจะใจร้อนหรือว่า ไปจำกัดการอะไรบางอย่างทำให้ความรักของคุณพังลงหรือมีปัญหากันเกิดขึ้น นะคะแน่นอนเพราะว่าใจของมิถุนเมื่อกี้เป็นไพ่อัศวินดาบเนาะก็เป็นไปได้ว่าใจร้อนไปนะคะหรือว่าเห็นความไม่ถูกต้องหลังเลเกิดขึ้นเขามีไพ่ Magician ไพ่แปดไม้เท้าหรือว่าค่อนข้างคิดในเรื่องของการเงินคิดถึงเรื่องงานของเขานะคะแล้วก็เกิดอะไรบางอย่างที่มันไม่อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดทำให้เป็นไพ่ Judgment ขึ้นมาเกิดเรื่องราวฉับพลันขึ้นมาเราก็เกิดเป็นไพ่ The Tower ขึ้นมาเช่นเดียวกันไพ่แบบนี้เป็นไพ่ของเหมือนกับสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้มันเป็นเวรกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะทำให้เราสองคนนะก็อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นเอางี้ละกันนะจ๊ะอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคคำพูดแค่คำเดียวหรือคุยกันไปคุยกันมาทะเลาะกันไปแล้วนะคะแล้วก็เกิดต่างคนต่างอยู่คนละที่เลยคราวนี้นะไม่คุยกันละอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ในบางท่านนะคะมิถุนในช่วงเวลานี้คราวนี้เรามาดูไพ่สรุปค่ะว่ามีเกณฑ์จะกลับมาหรือไม่ อันนี้เจาะเข้าไปจากไพ่10ไม้เท้า10ใบเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นไพ่เขาไพ่เราแล้วนะคะพอมาถึงจุดตำแหน่งนี้แล้วเรามาดูนะคะว่าเขา ความสัมพันธ์เนี้ยเมื่อคุณมีปัญหากันอีกคนหนึ่งพยายามเข้าหาอีกคนหนึ่งพยายามที่จะเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็เรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องงานเรื่องเงินเต็มไปหมดนะคะทำให้เขาอาจจะเกิดความตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไพ่ Empress ไพ่ Empress นะคะแล้วก็ไพ่6ไม้เท้าแล้วก็ไพ่5ดาบนะคะแล้วก็ไพ่7ดาบตรงนี้ นะคะแล้วก็ไพ่ Judgment ทำให้เกิดมีปัญหาเกิดขึ้นความที่เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างนะความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเลย แล้วมีเกณฑ์ที่จะนะคะมีเกณฑ์ที่จะอาจจะเป็นฝ่ายชาวมิถุนเองที่รักเขามากหรือว่าเป็นห่วงเขามากเกินไปแต่เขาอาจจะหายไปหรือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเกิดความไม่มั่นใจเกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นหรือความสัมพันธ์มันอาจจะหายเงียบหายไปอะไรอย่างนี้หรือเอาแต่ใจก็ได้นะคะรู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยทำให้คุณสองคน นะมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะมาแล้วนะคะไพ่เจ็ดไม้เท้าคือไพ่ นี่แหละสรุปก็คือปัญหามันทำให้คุณสองคนนะคะเกิดเป็นไพ่ห้าเหรียญต่างคนต่างอยู่คนละที่ทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งสาม นะคะสามดาบขึ้นมา ขอไพ่อีกนิดได้ไหม <laughs> อยากจะเปิดนะคะขอไพ่อีกนิดนะคะ1 2 3เกิดความกดดันเกิดขึ้นเกิดการความไม่เข้าใจเกิดขึ้นเกิดการบล็อกเกิดขึ้น2ดาบเข้ามาอีกนะคะแล้วก็เดอะสตาร์แล้วมีเกณฑ์ขอ1ใบค่ะจะพัฒนาหรือว่าจะอย่างไรนะ มันเป็นไพ่ของความ มีอัศวินดาบขึ้นมาอีกนะอันนี้คือไพ่สรุปนะคะ ขนาดไพ่สรุปแม่หมอก็พยายามจะเปิดมากๆ <laughs> นะคะ นะคะ ช่วงนี้นะคะต่างคนอาจจะต้องอยู่คนละมุมสักพักไปก่อนนะถ้าความเข้าใจเราไม่สามารถ คุยกันได้นะตอนนี้นะคะมันเกิดอุบัติเหตุหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ของเราเองของชาวมิถุนเองหรือว่า อีกฝ่ายหนึ่งนะคะเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้ นะคือเราไปคาดหวังแต่มันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังแล้วต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปก็รอเวลาและจังหวะที่จะหวนคืนกลับมาได้อีกครั้ง ขอไพ่3ใบค่ะขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำเพิ่มอีกค่ะ มีเกณฑ์ว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับไปได้หรือไม่หรือปรับความเข้าใจได้หรือไม่มีไพ่พระขึ้นมานะคะมีไพ่พระแล้วก็ไพ่ราชินีดาบนะคะแล้วก็ไพ่ ฤาษีนะคะตอนนี้อยู่ในช่วงต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นตัวเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็ราชินีไม้เท้าเนาะจะขับเคลื่อนไปได้หรือไม่ ดูทิศทางแล้วนะยังหันหลังให้กันอยู่นะคะ พยายามเปิดเยอะมากเหมือนกันก็พยายามรุ้นนะสำหรับ เรื่องราวอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะกับความรักความสัมพันธ์ถ้าหากคุณสองคนยังรักกันอยู่อ้าวออกมาสวยนะคะเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมาแล้ว ก็นะคะไพ่10ไม้10เหรียญแล้วก็ไพ่ไนท์9ดาบตรงนี้เนาะเรื่องราวเก่าๆความสัมพันธ์ความรักที่มีให้กันแต่กันและกันก็สามารถที่จะหวนกลับมาได้แต่ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกัน มาพอสมควรนะก็ค่อนข้างที่จะ แข็งพอสมควรนะคะสำหรับมิถุนกับคนรักของคุณที่กำลังมีปัญหาตอนนี้เนาะแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะขอให้มีความจริงใจจริงๆแล้วคุณไม่มีอะไรหรอกแต่มันเป็นความรู้สึกว่าเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือเหตุผลหรือเป้าหมายงานเงินหรืออะไรที่ทำให้คุณไม่เป็นดังใจของชาวราศีมิถุนเองนะคะเรื่องราวอาจจะสลับกันอาจจะเป็นชาว ราศีมิถุนเองที่ทำให้เขาไม่พึงพอใจก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้อาจจะไม่ มิถุนนะคะแล้วก็ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะกลับมาแต่มันอาจจะช้าหนึ่งเนาะกับความไม่เข้าใจ ความไม่เข้าใจก็สามารถที่จะหันมาปรับความเข้าใจกันได้ถ้าเราสองคนยังมีความจริงใจให้กันอยู่นะแต่ก็ขอให้เป็น แม่หมอก็เป็นกำลังใจช่วยนะคะขอให้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคนี้ไปด้วยดีถ้าคุณยังรักกันอยู่เนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอทุกครั้งนะคะขอขอบคุณจริงๆสำหรับการรับชมเดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ค่ะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ